สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่สวนโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของน้าสุชาติบุญเงินที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทและผมยืนอยู่กับน้าสุชาติเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับน้าสุชาติบุญเงินครับครับผม
ครับ
วันนี้รู้สึกดีใจที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมสวนโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน และรับซื้อผลผลิตที่น้าชาติเก็บไว้เมื่อเช้านี้นะครับ อ่าน้าสุชาติครับ ปลูกโกโก้ไว้ตั้งแต่ปีปีไหนครับ
ปีหกศูนย์ครับปลายปีหกศูนย์
ปีหกศูนย์ปลายปีหกศูนย์ ในจำนวน
ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบต้น
หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นคือหนึ่งไร่ ไอ้ช่วงนั้นที่น้าสุชาติตัดสินใจปลูกเพราะว่าอ่า ได้ข้อมูลจากผมเป็นผู้ประสานงานที่ เริ่มเข้ามา ศึกษาเรื่องโกโก้ที่มหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ โดยไปศึกษาสายพันธุ์โกโก้ ไอ เอ็ม วัน ที่ท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีเจ้าของสาย และผมได้กลับมานำมาเอาข้อมูลเอาองค์ความรู้เหล่านั้นได้มาส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรปลูกตั้งแต่ปี หกสิบ
ครับ
จนกระทั่งถึงปัจจุบัน และบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด เป็นหนึ่งใน สิบสี่ กรุ๊ปของบริษัทมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลต จดทะเบียนเมื่อวันที่ เก้า เมษายน หกสิบเอ็ด และส่งเสริมปลูกภาคกลางภาคตะวันออกไปหลายประมาณ สามพัน ไร่นะถึงปี หกสิบห้า นี้นะครับ และสวนนี้เป็นสวนน้าสุชาติได้ปลูกไว้ ตอนแรกน้าสุชาติก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ จึงลงไว้แค่หนึ่งไร่
ครับผม
อ่าหนึ่งไร่ แล้วพอได้เรียนรู้กับโกโก้แล้ว ตอนนี้ขยายพื้นที่ปลูกไปอีกไร่ครับ
ห้าไร่ครับ
ห้าไร่แปดร้อยต้น
ครับ ครับผม
เปลี่ยนนาข้าวเลย
เปลี่ยนจากนาข้าวมาเป็นสวนโกโก้ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ห้าเดือนก็ประมาณนี้แหละ
อ่า ครับ อ่า สวนใหม่ห้าไร่จำนวนแปดร้อยต้น
ครับ
ก็สูงประมาณหน้าอกแล้วน้าชาติมั่นใจไหมครับว่าโกโก้จะเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีรายได้ทำให้เรามีรายได้ที่มั่นคงได้ มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
อ่าฮะ
เพราะว่ามันออกผลที่ที่ จากผลเล็กยันผลใหญ่
อ่า
และกระทั่งผลแก่อย่างนี้
อ่าครับผม
มันออกได้ทุกเดือนแล้วเรามีรายได้ทุกเดือนมี ที่ทำนาข้าวก็ไม่ได้ทุกเดือน
ครับ
มีแต่รายจ่ายรายจ่ายได้มาวันเดียวก็หมดแล้ว
อ่า ครับผม ก็คือเก็บเกี่ยว กว่าจะเก็บเกี่ยวก็สี่เดือนแต่เราลงทุนไปเรื่อย
ครับ ลงทุกเดือน
ลงทุน ลงทุกเดือน
ครับ
พอถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว เงินที่ลงทุนไป
ได้
ก็ได้
มาวันเดียวมาก็หมด
หมด คือถ้าสมมุตินะ เกษตรกรที่ไม่มีทุนก็ไปกู้ธกส
ครับ
ไปหายืมไปค่าปุ๋ยค่ายา เสร็จแล้วก็เอาเงินเหล่านั้นไปใช้หนี้ธกสเอาไปค่า
ครับ
ใช้จ่ายในเรื่องค่าปุ๋ยค่ายา มันก็หมด มันก็จะไม่เหลือ
หมดครับ ครับ
แต่โกโก้จะให้ผลผลิต
ลง ลงครั้งเดียวได้ผลผลิตได้ทั้งทุกเดือน
อ่า โกโก้ปลูกครั้งเดียวให้ผลผลิตทุกเดือน หลังการปลูกในปีที่สองถึงสาม
ครับ ปีที่สามนั่นแน่นอน
อ่าปีที่สามนี่แน่นอน เพราะว่าต้นเริ่มใหญ่เริ่มสมบูรณ์โกโก้ยิ่งผลใหญ่อ่าสมบูรณ์แบบนี้คืออายุยิ่งเยอะ
ครับผม ครับ ต้นใหญ่ ครับประมาณ
ยิ่งผลยิ่งใหญ่
สี่ปีเต็ม
อ่า นี่คือสี่ปีเต็มนี่นะครับ
ตอนนี้สี่ปีเต็ม
คือดูต้นนี้นะครับ อ่าตามกล้องมาใกล้ๆครับ นี่ฮะ
ลองส่องไป
อ่า นี่ครับ เขาออกตั้งแต่โคนต้นนี่อายุสี่ปีต้นจะใหญ่นิดนึงนี่ครับ ผลสีม่วงนะครับ อ่า นี่ข้างบนจะเยอะเลย นะครับ เขาจะออกทุกกิ่งแก่เป็นโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน จะออกทุกกิ่งแก่เลยครับเราวนมาดูนี่ชี้ไปเลยครับนี่ฮะนี่ฮะ
ดูใกล้ๆครับ
อ่าส่องวนไปครับ อ่า นี่ครับ จะออกทุกกิ่งแก่แบบนี้เลย รายได้จะมีทุกเดือนนะสุชาติจึงเปลี่ยนนาข้าวมาเป็นสวนโกโก้เอาไปดูต้นอื่นครับ อ่า นี่คือ อีกหนึ่งต้น ผลใหญ่ผลดก แล้วนี่เป็นระบบน้ำอ่า
จะเป็นผลใหญ่
ระบบน้ำพุ่งจูดเลยนะครับ นี่ ดกแบบนี้นะชาติทำยังไงบ้างที่ดกเยอะ
ก็จุดแรกครับระบบน้ำ
อ่า
หลักๆเลยระบบน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยแล้วก็
ครับ
ปุ๋ยทางใบแล้วก็ตัดแต่งกิ่งให้โปร่งหน่อย
ฮอร์โมนทางใบ อ่าฮะ
จะได้แมลงจะได้ไม่รบกวน
อ๋อ ตัดแต่งกิ่งให้โปร่ง
ครับ
อ่า แต่อย่าให้โปร่งมาก เพราะว่าเดี๋ยวเวลาแดดส่องผลแล้วมันจะไหม้
ครับ
อ่า แต่ถ้าเราให้โปร่งให้สูง อ่า มันสูงอย่างนี้เราตัดแต่งกิ่งโปร่ง เพื่อไม่ให้เป็นที่อยู่อาศัยของโรคเพลี้ยโรคแมลง
แบบนี้
โปร่งแบบนี้นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง
ครับ อันนี้ใบยอดจะไม่มันจะคุมตลอดนี่โป่งถ้าโป่งข้างล่างแบบนี้
อ่า โปร่งข้างล่าง แล้วเขาจะออกผลตั้งแต่ข้างล่าง เห็นไหมครับ
ครับ
โกโก้จะให้ผลผลิตแบบนี้เลย ผลใหญ่ผลดกแบบนี้เลยนะครับ ถ้าดกจัดนะชาติทำไง
ตัดออกครับ
ตัดลูกที่ไม่สมบูรณ์ออก
ครับ
เอาลูกเล็กออก
อย่างนี้ตัดออก
เออลูกเริ่มเหลืองแบบนี้แล้วไม่เอาแล้ว
ตัดออกครับ
นะชาติจะตัดออกเลย
ตัดออกเลย
นะครับอ่าอย่างนี้นะครับ เอาไปดูอีกต้นหนึ่งครับ เดี๋ยว
ก็ดูกันดูสีม่วง
อ่าอันนี้ลูกสีม่วงนะครับ นี่ ครับ ผลสีม่วงแบบนี้ นี่ก็เป็นโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะครับ พันธุ์พ่อพันธุ์แม่คือเปรูและฟิลิปปินส์ที่รองศาสตราจารย์ดรสารอองศรีเอาพันธุ์พ่อพันธุ์แม่จากเปรูและฟิลิปปินส์ นำเนื้อเยื่อมาแล้วก็มาทำการค้นคว้าวิจัยพัฒนาสายพันธุ์สอนนักศึกษาตั้งปีสองเก้าที่มอแม่โจ้เชียงใหม่ และเริ่มพัฒนาสายพันธุ์มาจนได้สายพันธุ์ที่ดี แล้วก็ขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรแล้ว นี่ผลดกผลใหญ่สมบูรณ์แบบนี้เลยครับ นี่ฮะ นี่ครับ แล้วเขาจะติดดอกเห็นไหมฮะลูกเล็ก ลูกเล็กมีลูกใหญ่มีนี่ครับ แต่ละลูก
อย่างนี้เราเก็บได้ทั้งเดือนทุกเดือนถ้าออกแบบนี้นะ
ก็คือผลสุกแก่แล้วเก็บ แล้วผลพร้อมที่จะสุกก็แก่ตาม
แล้วก็เพิ่มขึ้นมา ครับ
อ่า ลูกเล็ก ก็พัฒนามาเป็นผลแก่ผลสุกแล้วก็เก็บ
ครับผมครับ
จะมีรายได้ทุกเดือน
ครับผม
เป็นรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนเหมือนมีเงินบำนาญ ข้าราชการอย่างผมเนี่ย ผมก็มีเงินบำนาญทางหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่นาชาติไม่มีเงินเดือน กิน ไม่มีรายได้ประจำเดือนแต่มาหันมาสนใจเรื่องโกโก้
ครับ
เพราะโกโก้หลังการปลูกปีที่สองถึงสามเนี่ยเขาจะให้ผลผลิตทุกเดือน
ครับผม
มันก็มีเหมือนมีเงินเดือนมีรายได้ทุกเดือน
รายได้เพิ่ม ครับ
เหมือนมีรายได้ประจำ
ครับ
เดือนละหนึ่งครั้ง
ครับ
ไม่แพ้ข้าราชการ <laughs> นี่เกษตรกร สี่จุดศูนย์ ครับสุชาติเอาพาไปดูต้นไหนอีกครับที่ว่ามันดก ผลดกแบบนี้เลย ผลดกผลใหญ่ ไอ้ลูกที่ไม่สมบูรณ์นะชาติก็ตัดออกไปบ้างแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้น
เดี๋ยวจะตัดอีก
อ่า เดี๋ยวตัดอีกใช่ไหมครับ
ครับผม
อ้าวไปดูต้นไหนที่นาชาติบอกว่าดก ต้นนี้ก็มี นี่ครับ
ต้นนี้ต้นเล็กแต่ก็ดอกก็มีนี่ต้นนี้ก็มีนี่
อ่าต้นนี้ก็มี อ่า นะครับ
ตอนนี้กำลังพัฒนาขึ้นมา
ครับ อ่าต้นนี้ก็มีนี่ก็คือดก อายุเขาสามปีกว่า คือสี่ปีแล้วล่ะ เป็นรุ่นเดียวกัน นี่ก็ดกครับ
อืม
นี่ต้นหนึ่ง นะครับ เนี่ยต้น ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็มี ผลที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับ นี่ฮะ มีผลที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับ อ่า ลงมา อ้าวมา
ลูกแย่ลูกใหญ่
ครับ ต้นนี้ก็มีนะครับ อ่า ให้ดูนะครับ เป็นแถวเลย ตั้งแต่โคนต้นเลยครับโน่น แล้วก็เป็นแถวมาเลยนะครับ เอามาดูนี่ต้นนี้ครับนาชาติผมภูมิใจมากเลย โอ้โหดกมาก
เนี่ยตัดออก ตัดออกเป็นร้อยเลยเนี่ย
ตัดออกเป็นร้อย
ครับ
อ่าฮะ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดออกอีก
ครับ ตรงนี้ครับเนี่ย พี่น้องเกษตรกรเห็นไหมครับ เราลองมาดู ฮะลูกเขาเป็นแถวเลยนะครับ ลูกเป็นแถวเลย เอา เนี่ย ลูกเป็นแถวเลยนะครับ นี่ อ่าส่องผ่านมา ให้พี่น้องเกษตรกรเห็นนี่คือโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของน้าสุชาติบุญเงินที่ตำบลวังไก่เถื่อนอำเภอแอนคาจังหวัดชัยนาทเห็นไหมครับ ต้นไม่ใหญ่ แต่เวลาติดผลแล้ว อายุได้แล้วสี่ปี เต็มผลผลิตก็จะออกแบบนี้ ผลดกผลใหญ่ผลสมบูรณ์เอาตากล้องวนมาทางนี้วนมาทางนี้นี่ให้มาเห็นทางนี้ครับ อ่าน้าสุชาติ อ่า ตรงนี้ นี่ครับ ต้นนี้นะสุชาติ
ตัดออกไปเลย
คิดว่า อ่า ตัดออกไปแล้ว ตัดออกไปเยอะไหมครับ
จะเป็นร้อยแล้วครับนะ
เป็นร้อย
ครับ
<laughs> นะสุชาติตัดลูกแบบนี้ออกไปเป็นร้อยนะครับ เพราะว่าลูกเขาดกมาก
ลูกเยอะมากแล้วถ้าไม่ถ้าไม่ตัดออกนะมันจะโทรม
อ่าโทรมเร็วด้วย
ครับ
แล้วลูกก็ไม่ใหญ่
ลูกไม่ใหญ่
ลูกก็ไม่สมบูรณ์
ครับผม
เราต้องคัดลูกที่
ไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์ออกอ่าเอาลูกไว้
ไม่สมบูรณ์ออก
นี่ก็น่าจะประมาณเกือบร้อยแล้วเนี่ยฮะ ถ้านับให้ถ้วน เนี่ยครับ
น่าน่าจะได้เป็นร้อยแต่ก็ตัดออกเป็นร้อยแล้ว
น่าจะได้เป็นร้อย อ่าฮะ ขนาดตัดไปแล้วเกือบร้อยเหมือนกัน ที่อยู่ก็เกือบร้อยนะฮะเราเอาไว้ประมาณสามสิบลูกต่อหนึ่งเดือนเนี่ย
อ่า
เราเอาไว้ คือเดี๋ยวลูกเขาก็จะลูกแก่เราเก็บ ลูกพร้อมที่จะแก่ก็แก่ตาม ถ้า ใบเขาออกเป็นสีม่วงผลจะออกมาเป็นสีม่วงเวลาแก่ผลสีม่วงจะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มเข้มๆเราจะสังเกตว่าเป็นส้มเข้มๆ
สีเหลือง เนี่ยปลายปลายกิ่งนี้ต้องตัดออกเลย
อ่า นาชาติบอกปลายกิ่งก็ตัดออกนี่ฮะเนี่ยนาชาติตัดออกโดยไม่เสียดายนะครับนี่เป็นต้นลูกปลายกิ่งนาชาติตัดออกนี่ผลสีม่วง
อืม อืม
ถ้าผลสุก
ลูกจะไม่ใหญ่
อ่าผลนี้ก็จะไม่ใหญ่
ถ้าปลายกิ่งอย่างเงี้ยเรามันจะไม่ค่อยใหญ่
อ๋อปลายกิ่งจะไม่ใหญ่
แต่อยู่ตะกก ถ้าตกกกกิ่งอย่างเงี้ย มันลูกใหญ่
อ่าครับผม
แต่ปลายปลายกิ่งเนี้ยมัน ทางนี้มันแย่งอาหารมาแล้วทางนี้ก็ลูกเล็ก
อ๋อครับผมเพราะฉะนั้น
เนี่ย พออย่างนั้นผมตัดออกเลย
เวลา กิ่งที่อยู่โคนโคนที่โคนต้นเวลาเอาไว้ลูกเขาจะใหญ่
ครับผม
แต่ถ้าลูกเขาออกไปปลายกิ่ง ปล่อยไว้ลูกก็จะไม่ไม่ใหญ่จะไม่ค่อยสมบูรณ์
ไม่ใหญ่ฮะ ไม่ใหญ่
อ่านี่เป็นวิธีการดูแลสวนของราชาติก็ตัดออกเห็นไหมครับนี่ตัดลูกออกเลย
เนี่ย ถ้าอย่างนี้มีสองลูกนี้ลูกนี้แล้วตัดเลย
อ๋อตัดออกเนี่ยเห็นไหมนาชาติไม่เสียดาย
ตัดลูกนี้ลูกใหญ่ ครับ
บางครั้งเกษตรกรเสียดาย
ครับ
คือนี่เป็นผลสีม่วงเวลาผลแก่ผลสุกจนเก็บได้จะออกเป็นสีส้มเข้มๆเอามาดูต้นนี้ครับนี่เอามาดูต้นนี้ที่สมบูรณ์เลยลูกใหญ่เลย นะครับ นะฮะ นี่ครับ ต้นนี้ก็ลูกใหญ่นะชาติผมภูมิใจมากเลยนะครับ ลูกใหญ่มากเนี่ยฮะนี่ครับเป็นผลใหญ่
ลูกเป็นโลเลยข้างหลังนะ
เนี่ยข้างหลังนี้ถ้าอีกประมาณน่าจะเกือบเดือนเวลาสุกแล้วน่าจะมีน้ำหนักถึงหนึ่งกิโล
ครับ ครับ
นะครับนี่ครับผลใหญ่มากนะครับอ่า นี่ครับเป็นต้นที่ใหญ่แล้วสมบูรณ์นะครับใหญ่มากถ้าผลแบบนี้ อ่านาชาติขยับนิดนึงครับ ผลแบบนี้ ถ้าเวลาสุกเวลาเก็บเคยบอกไปแล้วนาชาติก็เก็บเป็นแล้ว
ครับผม
คือขนาดมาตรฐานของ อ่าโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ที่บริษัทมาร์คลินได้แจ้งไว้ก็คือ น้ำหนักตั้งแต่สี่ลูกโล สามลูกโลสองลูกโลหนึ่งลูกโลก็ราคาประกันขั้นต่ำเราแปดบาทเรามีสัญญารอบละสามสิบปีกับมาร์คลินฟาร์ม
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นผลแบบนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะชาติรู้ว่า ดูแลแบบไหนให้โกโก้ได้ผลผลิตตามมาตรฐานและการตัดแต่งกิ่งการตัดแต่งทรงพุ่มการตัดแต่งลูกที่ลูกที่เล็กออกไม่สมบูรณ์ออกนาชาติก็รู้เพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องพัฒนาอาชีพต้องมีองค์ความรู้ตรงนี้เอาประสบการณ์มา
ครับ
แบ่งปันให้กับพี่น้องเกษตรกร
เราไม่ต้องเสียดายลูกที่ปลายกิ่งเราจะได้กกกิ่งนี้มากกว่า
ครับ ครับอ่านาชาติบอกว่าไม่ต้องไปเสียดายเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้เยอะจัดหนึ่งลูกดกเยอะจัดลูกทำให้ต้นแม่โทรม
ครับผม
อ่าต้นโทรมอายุการเก็บเกี่ยวก็จะน้อยจะโทรมเร็วสองผลผลิตที่ออกมาลูกก็จะไม่ใหญ่
ลูกไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ก็ไม่สมบูรณ์
ครับผม
อ่าไม่ได้ขนาดไม่ได้มาตรฐานที่บริษัทมาร์คลินได้กำหนดนะครับ
ครับ ครับ
นี่ก็คือเราการดูแลเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าลูกเขียวแบบนี้เวลาสุกก็เป็นลูกเหลืองส้มเลยให้ลูกเหลืองประมาณ เก้าสิ สิบห้าถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะสมบูรณ์เม็ดก็จะใหญ่
ครับ
เม็ดก็จะเต็มฝัก ถ้าปล่อยลูกดกเยอะจัดเมล็ดก็เล็กรีบ แล้วก็
รีบเยอะ
ผลจะเล็กเมล็ดก็เล็กแล้วก็รีบไม่ได้มาตรฐานอีกเหมือนกัน
ครับผม
ไขมันในเมล็ดก็จะน้อยก็จะต่ำอ่าฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับถ้าสนใจจะปลูกโกโก้นะครับถ้าดูคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้เห็นว่าการปลูกโกโก้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่การดูแลหลังการปลูกเป็นปัจจัยสำคัญของผลสำเร็จในการปลูกพืชไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรก็ตาม ถ้าปล่อยให้เทวดาดูไม่ติดตามไม่ให้ปุ๋ยไม่ให้ฮอร์โมนไม่ให้น้ำผลผลิตที่ออกมาก็อาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการเพราะฉะนั้นต้องมีปุ๋ยพืชทุกอย่างต้องการธาตุอาหารทางธาตุหลักธาตุรองนะครับ ในเรื่องของการปลูกการส่งเสริมติดต่อน้าสุชาติได้น้าสุชาติลองบอกเบอร์ครับว่าเผื่อเกษตรกรสนใจโทรมาถาม
ศูนย์แปดสองหนึ่งเก้าหนึ่ง
อ่าศูนย์แปดสองหนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าห้าห้าเจ็ด
เก้าห้าห้าเจ็ดน้าสุชาติบุญเงินนะครับ อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทหรือติดต่อโดยตรงกับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดดร.พัฒน์โกโก้ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ดสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณน้าสุชาติเป็นอย่างสูงครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับสนใจปลูกติดต่อโดยตรงน้าสุชาติหรือกับ เจ พี วาย โกโก้กราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ